ตอนนี้เราก็เจอกับ สภาพบ้านเมืองที่เศร้าๆเศร้าๆเครียดๆเนี่ยก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นความรักที่เป็นอมตะความรักที่มั่นคงของคนยุคเก่าๆแล้วก็บรรยากาศเก่าๆบรรยากาศท้องนาสวยๆแล้วก็ประกอบกับว่าตอนนี้เนี่ย ชาวนาเราไม่ได้ทำนาแล้วนะเป็นควายก็ไม่ได้ทำนาแล้วใช้เครื่องไม้เครื่องมือเข้ามา ผมก็เลยอยากสะท้อนภาพในอดีตที่งดงามในขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยนะฮะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิถีของคนพื้นบ้าน ความรักซื่อๆของขวัญกับเรียม ความรักที่เป็นอมตะ โดยไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นเลยคือเรื่องของพ่อขวัญกับแม่เรียมเนาะมันเป็นเรื่องที่เป็นรักที่เป็นอุดมคติอ่ะเป็นความรักที่คนสมัยใหม่เราหายไปนะคนเราตายแทนกันได้นะฆ่าตัวตายตามกันได้ เพราะความรักเนี่ยผมคิดว่าสิ่งนี้เรื่องนี้เป็นสิ่งที่สูงส่งอ่ะแล้วจริงๆแล้วคนดูจะประทับใจ แล้วก็น้องๆเดอะสตาร์ที่มาเล่นเนี่ยก็จะช่วยเป็นน้ำจิ้ม คือเป็นอะไรที่ไม่ได้เครียดจนเกินไป มันจะมีความเป็นภาพยนตร์ไทยมากนะครับคราวนี้จะมีทุกรสเลย
กดดันตื่นเต้นไหมถ้ากับใหม่เองก็ตอนแรกๆกดดันครับตอนแรกๆกดดันมากก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเขาเป็นนางเอกพันล้านด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็แต่พอเรามาซ้อมที่บ้านหม่อมอะไรเงี้ยครับผมใหม่เป็นคนน่ารักมากแล้วก็ friendly มากผมจะตอนแรกก็เงียบๆไม่ค่อยกล้าคุยอะไรเงี้ยแต่ใหม่จะเป็นคนขี้เล่นมากคุยด้วยแล้ว สนิทกันง่ายพอเรามาเล่นหนังด้วยกันแล้วต้องมาเป็นขวัญกับเรียมด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วพอเราสนิทกันมันก็ช่วยในเรื่องของการแสดงด้วยครับ
สิ่งที่ใหม่เครียดมันไม่ใช่ รูปลักษณ์ภายนอกอย่างที่หม่อมบอกเพราะว่าหลาย ๆ อย่างก็ช่วยใหม่ช่วยได้นะคะ แต่ว่าที่เครียดน่าจะเป็นเรื่องของการแสดงเรื่องของ เนี่ยแหละค่ะทำให้ตัวเองภูมิใจหม่อมภูมิใจ แล้วก็ทำให้คนดูรู้สึกว่า มันลื่นแล้วก็เชื่ออะไรเงี้ยค่ะ น่าจะตรงนั้นที่หนูเครียดมากกว่า
ของกวางนะคะ ก็รับบทเป็นแก้มค่ะ ก็เป็นเพื่อนใจเย็นของเรียมเนาะก็เหมือนมีอะไรก็คอยแบบว่าสนิทกันคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนสมายรับบทเป็นชมพู่ค่ะ ก็ในเรื่องนี้เป็นเหมือนกับเพื่อนรักอารมณ์ร้อนค่ะ เขาเป็นคนตรงๆ เป็นคนซื่อๆ เป็นคนแบบว่ามีอะไรก็พูดจาแบบตรงๆ แต่ด้วยความที่รักเพื่อนมากๆค่ะ
รับบทเป็นร้อยตรีสง่านะฮะ เป็นทหารหนุ่มนะที่จบจากอังกฤษนะฮะมา
โอ้ยให้ ดูจากการแต่งตัวเลย
มาเป็นทหารหนุ่มประจำคณะรัฐบาลนะครับผม
สำหรับผมนะครับก็รับบทเป็นเพื่อนของขวัญนะครับ ชื่อเยือนนะครับ
ครับผมก็เป็นเพื่อนของขวัญครับชื่อว่าสมิงฮะเป็นคนที่แบบว่าคอยเตือนขวัญนะเวลาแบบจะทำอะไรแบบใจร้อนอะไรเงี้ยเราก็คอยเตือนดูดีมากเลยอ่ะ
เป็นคนดีบ้างคนดี
เป็นคนดีครับเป็นคนดี
ครับจูเนียร์ครับผมรับบทเป็นแฉ่งฮะสหายขี้เล่นของพี่ขวัญครับ
ครับผมครับรับบทเป็นเรินครับพี่ของเรียมครับผมซึ่งใน character ก็จะไม่ถูกกับน้องด่ากับน้องตลอดครับผม
ตามนิสัยเลย
น้องอิจฉาหน้าตาเราครับผมพูดตรงนี้
ใช่ปะ
พี่ชายที่แสนดี ครับผมโดมนะครับรับบทเป็นเปียครับเปียก็เป็นเพื่อนพี่ขวัญที่แบบว่าออกจะแบบ เด็กที่สุดในบรรดาเพื่อนเพื่อนพี่ขวัญครับผม
ว่าแล้วทำไมพี่ขวัญหุ่นดี นี่แย่งกินหมดเลย เข้าใจนะจุดนี้โอเคครับต่อไปเลยครับ
ครับผมเป็นนักเลงเมืองมีนครับชื่อชิดครับผมรับบทเป็น ลูกน้องพี่จ้อยครับ
ความรู้สึกแรกที่รู้ว่าได้เล่นภาพยนตร์เรื่องนี้เชื่อว่าทุกคนโอ้โหดีใจมาก
ใช่
ดีใจมากครับแล้วก็เราไม่รู้ว่ายากขนาดไหนแต่ว่าเหมือนกับทุกอย่างหม่อมน้อยเหมือนกับสอดแทรกของเราเรื่อยๆอ่ะ
จริงๆอ่ะเราตื่นเต้นตั้งแต่ไปออดิชั่นแล้วนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าหม่อมบอกว่าเรายังไม่ได้เลือกนะเราให้ทุกคนมาออดิชั่นตามปกติแล้วเราก็ยังไม่ประกาศผลด้วยแล้วก็ค่อยๆซึมไปทีละนิดเรื่อยๆแล้วพอรู้ว่าตัวเองได้แบบดีใจมาก
ดีใจมากฮะ
เรียกว่าตื่นเต้นตั้งแต่ที่เราได้รับรู้ว่าได้เล่นภาพยนตร์ของหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลหม่อมน้อยเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นเกียรติมากๆกับชีวิตเรา
เราได้ดูผลงานท่านมาแบบหลายเรื่องมากแล้วก็ชื่นชมผลงานท่านเนาะแต่ว่ามันเป็นความใฝ่ฝันครั้งหนึ่งอะว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าเกิดได้เล่นผลได้เล่นในหนังของท่านสักครั้งหนึ่งก็ดี
และเรียกว่าตอนแรกที่เราได้รู้ว่าเป็นเรื่องแผลเก่าเนี่ยเราบอกเลยว่าอุ้ยเราจะทำได้เหรอเราจะเข้าลึกซึ้งถึงตัวละครสมัยนั้นเหรอเราเกิดไม่ทันจริงๆเราไม่รู้ว่าอะไรมันคือยังไงการทำนาหรือว่าการเป็นคนสมัยก่อนเขาพูดคุยอยู่กันยังไงวิถีชีวิตเขาอะไรเงี้ย
แต่ว่ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะที่หม่อมบอกว่าหม่อมแบบค่อยๆเรียนเรื่อยๆเรียนทั้งแบบเรียนถึงตัวละครด้วยแล้วก็ไปเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านชาวนาสมัยจริงๆ
ครับผมมันยากเป็น step มาตอนแรกอะยากมากตายแล้วจะเล่นยังไงตื่นเต้นก็ตื่นเต้นเล่นเข้าฉากกับพี่ใหม่พี่นิวเราก็กลัวเลยไม่ได้อะไรอย่างงี้มันก็จะยากแต่พอเราได้เรียนไปเรื่อยความยากมันเริ่มลดลงมันเริ่มเป็นความธรรมชาติมันเริ่มเป็นความพอดีมันเริ่มเป็นความสนุกสนานที่เราได้เล่นรับบทเป็นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมครับจะพุงครับผม เรียกว่าตัวผมนี่ต้องโบกด้วยสีที่มันค่อนข้างทึบ
เพราะว่าตัวขาวเหรอ
เพราะว่ารอยเราเยอะ
แต่คือประเด็นคือทาแล้วยังเห็นเป็นรอยอยู่
ยังเห็นอยู่ด้วยครับผมซึ่งเราต้องโชว์พุงกันพี่โดม
ใช่
ต้องบอกเลยว่ามันมีฉากที่น่ารักมากระหว่างเราสองคน
ต้องไปติดตามในเรื่องครับ
จริงครับ
อ๋อคือผมจะได้ถอดเป็นบางตอนครับบางซีนครับไม่ได้ถอดหมดทั้งเรื่องครับผมแต่ว่าอ้นจะได้ถอดทั้งเรื่องเลยครับ
ก็พูดถึงเรื่องถอดเสื้อแล้วครับก็นี้ก็มีฟิตหุ่นบ้างครับ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่ผมคนเดียวครับที่ถอดเสื้อครับ ก็มีหลาย ๆ คนที่ถอดเสื้อเหมือนกันอย่างจูเนียร์เงี้ยก็มีแบบ อยากโชว์นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือเล่นทุกวันครับจูเนียร์ครับ แต่ไม่ได้ถอดนะฮะ แล้วก็มีคนครับฮัทครับเป็นยังไงบ้างครับ
ของผมก็มีครับ แต่ว่ามีเป็นบางฉากเหมือนดิวอะไรอย่างเงี้ย
ฉากไหนอ่ะเราอยากรู้อ่ะ
ฮะไม่ต้องติดตามมันดู
จะได้